สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูอ๋องอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ และท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ในรายวิชาศิลปะนะครับครูอ๋องจะมาสอนเกี่ยวกับ งานศิลป์ในชีวิตประจำวัน เป็นอย่างไรเราไปติดตามดูกันเลยครับ สวัสดีครับเด็กนักเรียนทุกคน เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะในชีวิตประจำวันกัน อันดับแรกนะครับเรามาดูความหมายของเขาก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือศิลปะในชีวิตประจำวันเนี่ยหมายถึงศิลปะที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของตัวเราเอง ทีนี้เรามาดูประเภทของศิลปะกัน ประเภทแรกนะครับ นั่นก็คือเครื่องใช้สอย เครื่องใช้สอยเนี่ยที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะด้านการออกแบบ และการตกแต่งนะครับทำให้ผลงานมีรูปทรง มีสีสัน และมีลวดลายที่สวยงามนะครับ เหมาะแก่การนำไปใช้ในงานต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ชาม ถ้วยชามนะครับ ที่ถ้วยชามนักเรียนลองสังเกตดูนะครับถ้วยชามของนักเรียนเนี่ยอาจจะมีลวดลายดอกไม้ อาจจะมีลวดลายเกี่ยวกับการ์ตูน มีการใส่สีลงไปนะครับ ให้ดูน่า ใช้ มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นโอ่ง มีไหมที่บ้านนักเรียนมีโอ่งหรือเปล่า แล้วโอ่งใบนั้นเนี่ยมีลวดลายหรือเปล่า นั่นคือการถ้าสมมุติว่าถ้าโอ่งใบนั้นมีลวดลายนะครับ แสดงว่าเขาได้นำศิลปะเนี่ยเข้าไปใส่ไว้ในโอ่งโดยการวาดลวดลายลงสีเป็นต้นนะครับ หรืออาจจะเป็น หม้อน้ำอาจจะเป็นปิ่นโตที่นักเรียนใส่ข้าวมาทานที่โรงเรียนนะครับ อาจจะมีลายการ์ตูน หรือลายอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นต้น หรือที่บ้านนักเรียนนะครับ อาจจะมีกระปุกออมสิน ครูเชื่อว่านักเรียนต้องมีกระปุกออมสินอยู่ที่บ้านแน่ๆเลย หรืออาจจะเป็นบัตรคำอวยพรต่างๆ ที่นักเรียนเคยมีนะครับ ทีนี้เรามาดูในประเภทที่2กัน นั่นก็คือเครื่องประดับตกแต่งนะครับ เครื่องประดับตกแต่งเนี่ยจะเน้น เรื่องความงามเป็นสำคัญนะครับ จึงมีการออกแบบให้มีรูปร่าง รูปทรง สีสัน และลวดลายต่างๆที่งดงามนะครับ เหมาะแก่การที่จะไปประดับตกแต่งตามร่างกายของเรานะครับ หรือตกแต่งตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวครูอ๋องจะยกตัวอย่างเช่นกำไล มีไหมสร้อยคอนะครับที่เป็นลูกปัด นะครับ หรืออาจจะเป็น แจกันดอกไม้นะครับ หรืออาจจะเป็นรูปภาพวาดต่างๆเป็นต้นนะครับ มาประเภทสุดท้ายนะครับนั่นก็คือประเภทของเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นเนี่ยจะเน้นเรื่องความสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นสำคัญนะครับ แต่ต้องมีความสวยงามเพื่อดึงดูดความสนใจนะครับทำให้อยากที่จะเล่นจึงมีการออกแบบให้มีรูปร่าง รูปทรงและสีสันนะครับ รวมถึงลวดลายที่มีความสวยงามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หุ่นนิ้วมือนักเรียนรู้จักไหมเคยเห็นไหม หรืออาจจะเป็น หน้ากากแฟนซี หรืออาจจะเป็นรถบังคับนะครับ อาจจะเป็น ตุ๊กตานะครับ ในการแต่งตัวตุ๊กตาอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูอ๋องไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะครับ อยากให้ครูอ๋องเนี่ยจะให้นักเรียนได้พักผ่อนนะครับ ได้สนุกได้ไปทำบุญกันในวันหยุดนี้นะครับ แล้วครูอ๋องขอฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถสร้างเครื่องใช้สอยนะครับ เครื่องประดับตกแต่ง หรือเครื่องเล่นได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับ เช่น อาจจะทำบัตรอวยพรเนื่องในโอกาสต่างๆนะครับ หรือทำกระปุกออมสินเพื่อใช้ในการออมเงินนะครับ หรืออาจจะประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีเอง นะครับ รูปสัตว์ต่างๆ หรืออะไรก็ได้นะครับ ตามความชอบของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ความรู้ที่ครูอ๋องให้ไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ นักเรียนอาจจะถ้าให้ครูอ๋องแนะนำนะ นักเรียนลองทำกระปุกออมสินนะ แบบใช้ไม้ไผ่หรืออาจจะ เอาอะไรมาประดิษฐ์ให้เป็นกระปุกออมสินก็ได้ใช้ลังกระดาษประดิษฐ์กระปุกออมสินนะครับ นักเรียนจะได้มีเงินเก็บนะครับ ไว้ซื้อขนม สำหรับวันนี้นะครับครูอ๋องขอตัวลาไปก่อน แล้วอาทิตย์หน้า เราจะเจอกับอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ